สวัสดีจ้า พบกับกินเที่ยว พาเพลินจ้า วันนี้นำเสนอ ยำปลาดุกฟูจ้ะ ยำปลาดุกฟูจ้าทุกคน มามามา ให้ดู มีพริกด้วยนะ พริกแห้ง คลุกเคล้าให้ทั่วกัน ให้เข้ากัน อืม ผักแก้ม แซ่บ ห่อผักผักห่อ อืม กินผักได้ก็ ใครกินผักก็ อร่อย แต่ถ้าคนไม่กินผักก็ อืม อร่อย อืม พริกแห้ง ราดน้ำฉ่ำๆ เห็นไหม มันไม่โฟกัสอ่ะ อืม คำใหญ่ๆ ผัก แห้ง ปลาดุกฟูเนี่ยเขาผักเยอะๆ เครื่องเคียงเขาอะ เยอะ คนไม่กินผักก็ กินลำบาก แต่แม่ชอบ ชอบผักเยอะแม่ โดยส่วนตัวนะ อืม นี่ไง เจอแล้วไหมนี่ เมื่อวานแม่ซื้อสั่ง ซื้อไอ้ส้มตำมากินที่บ้าน ตอนที่แม่โทรไปสั่ง แม่ก็สั่งเขาว่า ส้มตำเผ็ดๆ เขาบอกเผ็ดสุดเขาว่ายี่สิบเม็ด แม่ก็เลยบอกว่า เอาเผ็ดที่สุดในร้าน เอาเผ็ดๆ ไม่เปรี้ยว เอานัวๆ มะนาวใส่เสี้ยวเดียวพอเพราะว่าไม่เป็นคนไม่กินเปรี้ยว พอมาถึงมันก็รู้สึกนอยนิดนึง เพราะว่าเผ็ดของเขาอ่ะ มันไม่ใช่ของเราไง เข้าใจไหมคือฟีลแบบ แม่เป็นคนกินเผ็ด ถ้าเผ็ดคือเผ็ด จะมีเจ้านึงไม่มีเบอร์โทรเขา หน้าหมู่บ้าน หน้าหมู่บ้านเนี่ยไอ้ฝั่งนู้นนะ ฝั่งที่เป็นตรงข้าม ตรงข้ามหน้าหมู่บ้าน สั่งอะไรได้ใจหมด เผ็ดคือเผ็ด ไม่เปรี้ยวคือไม่เปรี้ยว ไม่เปรี้ยวคือไม่เปรี้ยว แต่ไม่หวานไม่เค็มนะ คืออร่อยกลมกล่อม บางร้านเขาก็ ไม่เปรี้ยว ก็เอาหวานเชื่อมให้เราเลย อืม มันก็ไม่ใช่ ทุกอย่างเหมือนเดิม แค่ตำแค่ไม่ลดเปรี้ยวแค่นั้นเอง เผ็ดนี่คือเผ็ดจริงๆ เผ็ดมากเผ็ดไหมแต่เมื่อวานสั่งมา มันไม่ใช่ร้านนี้ไง เราไม่มีเบอร์โทร เดี๋ยวคราวหน้าเราสั่ง เดี๋ยวขอเบอร์โทรเขาไว้ ไปสั่งมา มันก็เป็นส้มตำแบรนด์แบรนด์หนึ่งอะนะ นั่นนี่คือนั่งกินแล้วก็พูดว่า นี่คือเผ็ดสุดเขาแล้วใช่ไหม มันไม่ใช่ของเรา มันไม่ได้สุดของเรา คือแม่เป็นคนกินเผ็ดมาก เผ็ดคือเผ็ด บางครั้งอ่ะ แบรนด์เดียวกันก็จริงนะ แต่มันขึ้นอยู่กับสาขา อันนี้ก็จะมีหลายสาขา แต่สาขาที่แม่ชอบคืออยู่อยู่บิ๊กซีปทุม เขาจะตำเผ็ดคือเผ็ดเฉดเดา คนที่เขาตำเขาเข้าใจเขาเอาใจตำ ต้องตามสั่งลูกค้า เพราะแม่เมื่อวานแม่กินไปแม่แบบ อืม อืม อะไรเงี้ย คือเผ็ดของเขาเผ็ดสุดคือยี่สิบยี่สิบเม็ดนะคะอะไรเงี้ย อืมขนาดเป็นพริกขนาดเป็นพริกสดนะตัวเองทุกคน มันไม่เผ็ดอ่ะ อืม ไม่รู้นะคือแม่เป็นคนกินเผ็ดเนาะมันเลยไม่เผ็ด มันไม่เผ็ดสำหรับแม่ ก็อย่างว่าเผ็ดของแต่ละคนไม่เท่ากัน เขาว่าเขาเผ็ดแล้วเขาเผ็ดสุดแล้ว แต่พอมากินแล้วมันไม่เผ็ด มันไม่เผ็ดจ้ะ เผ็ดคือต้องเผ็ดจริงๆ บางครั้งเราตำใช้พริกไม่ดีมันก็เหม็นเขียวส้มตำอ่ะ อืม ต้องใช้พริกเผ็ดจริงๆไม่ใช้เยอะใช้พริกแห้ง อร่อยส้มตำตำแบบบ้านนอกแซ่บๆไปแล้วจ้ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายจ้า